วิบากชั่วเป็นของใครกันแน่ ถาม ถ้าเราทำกรรมชั่ว ใครจะเป็นผู้ทำให้วิบากนั้นเกิดกับเรา คนที่ถูกเรากระทำ หรือเหตุบังเอิญที่เกิดจากภัยธรรมชาติ หรืออื่นๆ ตอบง่ายๆเลยครับ สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมด ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ทั้งที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งสวยงามและน่าเกลียด ทั้งที่มีชีวิตและไร้ชีวิต ล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ตกรางวัล หรือลงโทษเราได้อย่างเหมาะสมกับกาลและสถานที่ได้ทั้งหมด หากเราไปทำให้ใครผูกโกรธ วันหนึ่งเขาอาจมีอำนาจมีอิทธิพลเหนือชีวิตเรา ถ้าเขาไม่ละความพยาบาทมาดร้าย อยากชำระแค้น เราก็จะไม่มีกำลังใดๆไปทัดทาน นี่เป็นวิบากอันเกิดจากกรรมสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนที่เห็นได้ชัด หากเราขโมยของหรือทำลายทรัพย์สินผู้อื่นไว้มากๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมชาติอาจส่งน้ำมาท่วมบ้าน อาจส่งไฟป่าลามมาถึงบ้าน อาจส่งแผ่นดินไหวมาถล่มบ้าน เป็นต้น นี่เป็นวิบากจากสิ่งแวดล้อมที่เข้าจู่โจมเราแทนสิ่งมีชีวิต ซึ่งยังไม่สะดวกจะเล่นงานเราในการที่เราสมควรได้รับผล สำคัญกว่าอะไรอื่นคือ วันดีคืนดี จิตของเรานี้เองอาจเป็นเครื่องมือในการลงโทษ อย่างเช่นมีกรรมหลายประเภทที่ก่อแล้ว จะยังผลให้ฟุ้งซ่าน ควบคุมไม่ได้ คิดมองโลกแต่ในทางร้ายไม่หยุดหย่อน แบบที่ทางแพทย์เรียกว่าเป็นโรคจิตประสาทนั่นแหละ คนเราคิดเครื่องมือลงโทษมนุษย์ด้วยกันเองได้พิสดารพันลึก แต่ไม่มีใครคิดได้วิจิตรพิสดารเท่ากฎแห่งกรรมในธรรมชาติหรอกครับ ในเมื่อทุกสิ่งที่เราเห็นและทุกสิ่งที่เรายังไม่เห็น ตลอดจนกระทั่งทุกสิ่งในความเป็นกายเป็นใจของเราเอง กฎแห่งกรรมเขาสามารถเรียกใช้สอยมาลงโทษเราได้ทั้งหมดอย่างนี้ ถาม ถ้าเป็นคนที่เราทำกรรมชั่วไว้กับเขาและเขามาเอาคืน อย่างนี้ถือว่าเป็นการสนองกรรมอย่างสาสม หรือจัดเป็นกรรมชั่วที่เขาก่อขึ้นใหม่ ตอบ คนเราทำร้ายกันก็ด้วยมูลเหตุคือโทสะ เมื่อใดจิตก่อกรรมอันเจืออยู่ด้วยโทสะ เมื่อนั้นจิตเป็นอกุศล กรรมที่เขาทำจึงนับเป็นบาป แม้เขาจะอ้างว่านั่นเป็นการล้างแค้นคืนอย่างสาสมกับกรรมที่ศัตรูทำเขาไว้ก็ตาม ความพยายามคือมูลเหตุแห่งการจองเวร ต่างฝ่ายต่างผลัดกันมีอำนาจเหนือกัน พระพุทธเจ้าจึงสอนให้แผ่เมตตาเป็นนิจ เมื่อใจมีความสงบเย็นเป็นเมตตา จิตจะทำตัวเป็นแหล่งกำเนิดกระแสความปรารถนาดีต่อผู้อื่น อาจปรากฏชัดผ่านการทำทานไม่เลือกหน้า รวมทั้งการรักษาศีลให้บริสุทธิ์จนรู้สึกสะอาดทั่วพร้อม ถึงเวลานั้นคุณจะรู้สึกว่าภัยเวรลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้ก็เพราะกระแสคุกคามในจิตคุณลดลง กระแสความน่าระคายของจิตคุณสะเทือนไปทำความรำคาญให้ผู้อื่นน้อยลง แม้แต่ศัตรูเก่าเมื่อเห็นคุณก็จะไม่อยากจองเวรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนัก พูดง่ายๆคือถ้าแผ่เมตตาเก่งๆมีน้ำจิตเย็นๆไหลรินออกมาเป็นธรรมชาติได้แล้วก็ ไม่ใช่จะเป็นสุขแต่ตัวเราฝ่ายเดียว แต่ยังอาจช่วยยับยั้งศัตรูเก่าของเราไม่ให้ต้องก่อบาปก่อกรรมก็ได้ เมื่อใดยุติการจองเวรได้ ก็ไม่มีใครต้องทำบาปทำชั่วต่อ ดีออกจะตาย ใครเริ่มก่อนได้คนนั้นประเสริฐนัก เรื่องเมตตาเนี่ยเป็นของที่ต้องลงทุนกันด้วยน้ำใจ น้ำใจยิ่งมากเมตตายิ่งงอกเงย คนทั่วไปติดยึดอยู่กับความคิดตาต่อตาฟันต่อฟัน นิสัยมนุษย์แม้โตแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากครั้งยังเด็ก ใครเตะมาก็จะเตะเขากลับหรืออาจมีแถมลูกถีบให้ล้มกลิ้งโคลไปเลย กระแสจิตของคนส่วนใหญ่ถึงได้พร้อมจะเป็นขั้วรับขั้วต่อแห่งการจองเวรไม่ขาดสายด้วยประการฉะนี้ ถาม ถ้าถือว่าเขาก่อกรรมชั่วสนองคืนเรา เขาจะต้องได้รับวิบากนั้นเท่าเทียมกับที่เราก่อกรรมไว้กับเขาหรือไม่ ตอบ ต่างคนต่างมีระดับความทยานอยากในการทำร้ายผู้อื่นแตกต่างกันไป โดยมีปัจจัยสำคัญคือความเจ็บใจเป็นตัวกำหนด เช่นคนเมาแค่ด่าใครสาเสียเทเสีย ไม่ได้มีเรื่องมีราวอาฆาตแค้นกันมาก่อน คนโดนด่าก็อาจเจ็บใจอยากเอาคืนถึงขั้นตีหัวให้เลือดอาบ หรือที่มีข่าวเป็นประจำคือฆ่าแกงกันอย่างน่าเสียดายชีวิตยิ่ง ฉะนั้นวิบากที่จะสนองแต่ละคนจะไม่เท่ากัน คนที่ด่าตอนเมาก็ได้รับผลกรรมเป็นความฟุ้งซ่าน ปากไวกว่าใจและมักไปมีสภาพปลาหมอตายเพราะปากได้บ่อยๆ ส่วนคนที่แค้นจนตีหัวเขาเลือดอาบ ก็ต้องไปเสวยวิบากในภพที่มีแต่การทำร้ายทำลายกันถึงเลือดเนื้อและชีวิต สำคัญคือเมื่อใดสองคนพบกันก็เหมือนลงเรือลำเดียวกันอีก คือต้องมีเรื่องให้อยากปะทะห้ำหั่นกันใหม่ สุดแต่ว่าในคราวหนึ่งหนึ่ง ใครจะมีกระแสพยาบาทเข้มข้นเพียงใด กระแสจิตในจังหวะแห่งการพบกันใหม่นั้นๆเองจะเป็นตัวชี้ว่าควรเกิดอะไรขึ้น ระหว่างการเพิ่มเวรลดเวร หรือละวางเวรซะ ผู้เป็นบัณฑิตผู้ศึกษาธรรมะไว้พัฒนาตัวเองย่อมเลือกที่จะกำจัดเวรภัยให้หมดไปครับ ไม่ใช่กำจัดความสุขของคนอื่นและตัวเองโดยเห็นแก่ความอาฆาตบาดหมางไร้แก่นสารด้วยความหลงเขลา